คะวันนี้กลุ่มเราก็จะมาแสดงละครเกี่ยวกับ การสะท้อนเกี่ยวกับความสำคัญของการศึกษา เชิญทุกท่านรับชมการแสดงของกลุ่มเราได้แล้วค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นณตลาดบ้านดอนกลอยค่ะ
ขายบนโต๊ะเลยเหรอ เอามานี่แม่ค้าขายบนโต๊ะเลย โอ้อินวันนี้เนาะดูเอามาจัดของจัดของพอดีนี่อ่ะอินขายอะไรเนี่ย
พอดีหนูมีผักมีซีไปละพี่มีขนมข้าวต้มกับมีหลายอย่างอยู่ของพี่ขายอีหยังล่ะคะ
พี่ขายปลาขายหอยนะจ้า ดูให้เป็นปลาเป็นหอยแล้วกันนะคะ 20ค่ะ ปลาเอาปลาไปนึ่งให้หนู ไปข้างหน้าก่อนนะ เอาเลขเข้ามาเร็วเลขเข้ามาเร็ว น้ำ
สวัสดีจ้าแม่
จ้าลูกอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อน
ช่วย
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรหนูไปเรียนกันเถอะนะจ๊ะไปเรียนเถอะลูกเดี๋ยวนี้แม่ขายเองตั้งใจเรียนแล้วกันนะ
ลูกๆเอ้ยพ่อแม่บ่มีหยังสิแจกให้เด้อนอกจากการศึกษาตั้งใจเรียนนะลูกเด้อสิได้เป็นอนาคตที่ดีของเจ้าของ จบมาสิได้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกเด้อ
ไปเรียนกันนะ เอาลูกเอาตังค์ไปแล้วพี่ อ๋อ20ทอนมา15จ้าจ้าจ้า วันนี้เราขายดีเราเก็บร้านกันเลยปะ
ค่ะค่ะ
และเหตุการณ์ที่บ้านคุณนายแหววค่ะ
ผู้ใดเป็นเจ้านี่ผู้ใดเป็นเจ้า
คงดูออกนะคะว่าตั้งวงทำอะไรกัน
แจกมาแจกมาแจกมาเร็วๆเสียเวลา
เอาจักบาท
แม่ขอเงินแน่ขอเงินแน่
เสียเวลา
อันสิไปซื้ออันแลมเบอร์
แม่ลูกแม่แม่
บอบอ
ลูกอย่างว่า
เอาให้เลย100ไปเลยค่ะเออให้100ไปเลยเสียเวลาหลีกไพ่ตัวเนี่ย เออให้เลย
เร็วเร็ว
ให้รถนะให้รถ
โอ้ยบอลสิบทัน
โอ้ยเดี๋ยวซะแค่นี้นะ
และแล้วเด็กเรียนทั้ง3คนก็ไปถึงโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆ3คนเขาคุยกันเรื่องอะไรนะ
เมื่อวานอาจารย์ให้รายงานไปห้องสมุดหาข้อมูลมาทำงานหน่อยเถอะ
ปาไปห้องสมุดกันเลย
ไปไปเราจะพาไปเทค
ไปมักอยู่เด้ เอาไปส่วนเอาหมูอีกได้ไหม
ผู้ใหญ่ไหม ฮะ อ่ะ
น้องสาวขอพี่นั่งด้วยคนนะจ๊ะ
โตขึ้นมา เอายกยก ยกสาย
มันจะหมดแล้วนี่ไปเอามาอีกไม่พอ
ไม่เป็นไรน้องวันนี้เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองนะคะ แล้วไปต่อกับพี่นะคะเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงครับ
ไปต่อค่ะ
เอาถามพวกโตนะเอาไปธุระกับมูกันเด้อแป๊บนึงเด้อ
เขาฉีดร้อยอยู่นี่เวลาครึ่งชั่วโมง โอเคบ่
และแล้วเวลาผ่านไปอีก3 เดือนปรากฏว่าเด็ก น้องป๊อกนะคะก็ท้อง และแล้ว
อย่ามายุ่งกับฉัน เจ้าเป็นสามีข่อยคือมารับผิดชอบ บอกให้ป้องกันป้องกันป้องกันจี้ป้องกันยังไงวะหรอกไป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 บอกพ่อกับแม่ที่บ้านคุณ เขาน้ำซาป่าพูดจังหาไปหาจังไงเงินใส่หมดแล้วมาได้เอาเงินมาเอาเงินมาชอบกินเราเอาเงินมาเอาเงินมา เอาบอกเอาเงินมามันก็มีของมันมีไม่บอกเอามา
ค่ะแล้วเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปอีก15 ปีเด็กที่เขาตั้งใจเรียนเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะ
โอ้ยแม่ดีใจมากเลยเนาะวันนี้ที่ลูกเรียนจบแล้วประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่แม่ภูมิใจที่สุดในชีวิตของแม่เนาะที่ได้ส่งลูก อินค่ะ ที่ส่งลูกเรียนจนจบเพราะว่าทรัพย์สมบัติอะไรที่แม่จะให้ก็ไม่มีและให้ไปได้ยังไงก็จะใช้หมดแต่ว่าความรู้เนี่ย เราจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะลูกนะแม่ดีใจด้วยนะจ๊ะ
เมื่อไม่เรียนแล้วยายเล่าเจ้าจะรู้ เมื่อไม่ดูแล้วยายเล่าเจ้าจะเห็น เมื่อไม่ทำแล้วยายเล่าเจ้าจะเป็น ยามยากเข็ญแล้วใครเล่าจะช่วยเรา การศึกษาจึงมีความสำคัญต่อบุคคล สังคม ประเทศชาติ หากต้องการให้ประเทศชาติของเราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป เราทุกคนควรเล็งเห็นความสำคัญของการเรียนนะคะ กลุ่มของเราก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ